ครับผมก็มาดูชมกันนะครับผมก็มี ต้นนี้ค่อนข้างสวยนะอันนี้เป็นดอกชั้นเดียว ตัวนี้เป็นดอกซ้อนนะครับผม จะมี เป็นไม้ที่จริงๆใหม่อยู่นะแต่ก็โอเคนะครับผมก็พอได้แหละเลี้ยงรอดนะครับผม ดอกแตกต่างกันไป ขอโลกก็หาตังก่อน ก็ไม้ชุดนี้ครับผม สีแตกอ่าดอกแตกต่างกันไปนะมีชั้นเดียวหนึ่งต้นแล้วก็ดอกดอกซ้อนสี่ต้น ชุดนี้อยู่ที่ห้าต้นสามร้อยหกสิบบาทนะครับผมห้าต้นสามร้อยหกสิบบาทในราคารวมส่ง นะครับผมห้าต้นนี้นะห้าต้นนี้สามร้อยหกสิบบาทราคารวมส่งครับผม ต้นไม่ขี้เหร่นะต้นอ้วนดีครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะที่มาเยี่ยมชมสำหรับเช้านี้ขอบคุณนะครับผมแล้วก็สวัสดีตรงนี้ครับผมสวัสดีครับ